คนเราที่เกิดมา เราได้เอาอะไรติดตัวมาบ้างไหม เรามีเครื่องหมายมาแจ้งรายงานให้มารดาบิดา ปู่ย่าตาทวด และเครือญาติของเรา หรือไปถวายรายงานท่านผู้มีพระคุณอันสูงสุด หรือผู้ปกครองประเทศชาติมีไหม ก็ไม่มี รายงานบอกให้เขาทราบว่าเราเอาอะไรมา ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ ทรัพย์สินเงินทอง วัตถุสมบัติต่างๆ เราได้มาไม่มีอะไร เป็นคนทุกข์ ทุกข์แต่อยู่ในครรภ์ของมารดา เบื้องต่ำก็นั่งกระเพาะอาหารเก่าเป็นแท่นบัลลังก์ เบื้องบนก็ทูลอยู่ด้วยกระเพาะอาหารใหม่ เมื่อมารดารับประทานอาหารลงไปมากๆ หนักลงไป จนหลังเกาะหลังก่อม นี่แหละ มันเป็นทุกข์มาอย่างนี้ เมื่อเห็นทุกข์แล้ว ทำไมเล่า เราจะอวดว่าเราเป็นคนมั่งมีได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเราเป็นคนจน ก็ต้องรีบเร่งขนขวาย ทำความเพียรเดินจงกรมภาวนา นั่งสมาธิภาวนา ยืนภาวนา เพื่อให้กายวิเวก จิตตวิเวก อุปธิวิเวก ให้เกิดขึ้นในตัวของเรา เพราะบรรดาคันธธุระและวิปัสสนาธุระก็มีทั้งสอง ธุระทั้งสองอย่างนี้ก็ต้องปฏิบัติเป็นคู่กันไป เมื่อการศึกษาเล่าเรียนปริยัติธรรมเป็นคันธธุระ จะต้องมีวิปัสสนาธุระตามกันไปอีก ส่วนปริยัติธรรมศึกษาอะไร ศึกษาอยู่ในสกลกายของเรา คือชาติธรรม ชราธรรม พยาธิธรรม มรณธรรม ชาติธรรม เราเกิดขึ้นมาจากบิดามารดา เป็นผู้ก่อกำเนิดเกิดเกล้าของเรา เราจะเป็นคนเล่ร่อนอยู่อย่างนี้ทำไม เมื่อเราเข้าไปบวชเรียนในพระพุทธศาสนา เป็นพระภิกษุ เป็นผู้เห็นภัยนำออกจากวัฏสงสาร เมื่อเห็นแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะนอนหายใจเล่นอยู่อย่างนี้หรือ การศึกษาเล่าเรียน เราจะทำอย่างไร เราเรียนได้แล้วเขาก็ให้ คือให้ยศถาบรรดาศักดิ์ เราจะหลงไหมนะ นี่หรือเป็นยศเป็นเกียรติของเรา เราจะได้อะไร เราจะมาหวงแหนอะไร พระพุทธองค์ท่านสอนอย่างนี้ เมื่อเห็นแล้วอย่างนี้ รู้ว่าเราเป็นคนทุกข์คนจน ก็จงตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญเพียร สร้างบารมีธรรมของตนเอง ด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้แก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับ โดยยึดถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ที่เคารพนับถือของตน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ยังทรงท่องเที่ยวอยู่ห้าร้อยชาติ ท่านเป็นผู้ให้กำเนิด ท่านเป็นทุกข์หนอ เราก็เป็นทุกข์ในท้องของท่าน ท่านก็อุ้มท้องอุ้มไส้ ล้มลุกคลุกคลานเกิดขึ้นมาแล้ว เราทำมาหากินได้แล้ว ทำไมไม่หันหน้าเข้ามาหาพ่อแม่ของเราบ้างหรือ ไม่หันหน้าเข้ามาหาพี่เลี้ยงนางนมของเราบ้างหรือ พุทโธธัมโมสังโฆ ทำไมเราจึงเอาใจไว้กับพระรัตนตรัย ก็เพราะตกมาสมัยกึ่งพุทธกาล ก็มีแต่มรสุมอันสำคัญทีเดียว เข้ามายั่วยวนกวนใจของพุทธบริษัท แม้ใจของเราเองก็รบกวนตัวเอง ตาของเราก็รบกวนตาของตัวเอง หูของเราก็รบกวนเราเอง ไม่ใช่คนอื่นมารบกวน เมื่อเราเห็นเป็นเช่นนี้แล้ว ก็จึงให้พิจารณาดูว่า ร่างกายนี้เราดูตั้งแต่เกศาลงมาเบื้องต่ำ ตั้งแต่ตีนผมขึ้นไป เบื้องสูงตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมา เราพิจารณาดูทวนกระแสกลับไปกลับมาในส่วนรูปกายทั้งหมด รูปกายของเราก็ถูกปรุงแต่งขึ้นเป็นรูป รูปแบ่งเป็นกายกับใจ ให้ดูที่รูปของเรานี้ พิจารณาร่างกายสังขาร ให้เห็นเด่นชัดว่า มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นแต่สภาวธรรมเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยเท่านั้น จะว่าผมขนเล็บฟันหนังในร่างกาย หรือเป็นตัวตน เปล่า มันไม่ใช่เป็นตัวตน ส่วนร่างกายจะดำจะขาว ผมจะงอกจะขาว ร่วงหล่นคล่ำคลา หน้าตาเหี่ยวย่น ตนตัวตกกะสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น เราก็เห็นอยู่ประจักษ์ตาทั้งกลางวันกลางคืน เห็นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก มันเป็นแต่ธาตุอันหนึ่งอันหนึ่ง มาประชุมพร้อมกันเท่านั้น ตกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เราเห็นเป็นตัวตนนั้น เป็นแต่ของสมมุติกันขึ้นเท่านั้น ร่างกายของเรา นอกจากจะเป็นอนิจจังทุกขังแล้ว จะต้องเป็นอนัตตาตามสภาวธรรมอย่างแน่นอน การที่ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนั้น ก็เพราะมันไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้ใด เป็นของบอกไม่ได้ว่าไม่ฟัง บอกไม่ให้มันแก่ มันเจ็บมันตาย บอกว่าสังขารร่างกายเอ๋ย มึงอย่าเป็นอย่างนั้น มึงอย่าเป็นอย่างนี้นะ มึงจะต้องเป็นไปตามปรารถนาที่ต้องการ มันก็ไม่ยอมฟังตาม มันปรุงแต่งขึ้นมาให้เห็นรูปร่างหน้าตา สูงต่ำดำขาว สวยงาม น่ารักใคร่พอใจ รูปร่างไม่สวย ขี้เหร่ น่าเกลียด น่าชัง น่ากลัว รูปกล้างวิกลวิการอะไร มันก็เป็นอย่างนั้น จะไปบอกแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ มันก็หาได้ฟังตามเราไม่ ทั้งมันเป็นสภาพหาเจ้าของไม่ได้ และมันเป็นสภาพฝืนอำนาจ คือว่ามันไม่อยู่ในอำนาจ บังคับบัญชามันก็ไม่ได้ แต่แล้วมันจะเป็นจะไป จะเกิดจะแก่ จะเจ็บจะตาย มันก็ไปตามทางของมันเอง เมื่อมันเป็นอย่างนี้แหละ จึงเรียกว่าเป็นอนัตตา เมื่อเรารู้เห็นเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ควรหรือที่เราจะพากันมัวเมาหวงแหนร่างกายของเรา เป็นห่วงหวงแหนยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญว่าเป็นของเรา มันเป็นแต่เพียงของยืมมาใช้ชั่วครู่ชั่วยามชั่วชีวิตหนึ่งของเราเท่านั้น เดี๋ยวมันก็แปรปรวนเป็นอย่างอื่น กลายเป็นคนอื่นหรือเป็นอย่างอื่นไป เมื่อเราจะตาย จะเอาเงินแสนเงินล้านไปซื้อ ไปไถ่ถอนกลับออกคืนมาอีกก็ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าของเราทรงสอนให้รู้เท่าเอาทันด้วยเหตุด้วยผล มิฉะนั้นแล้วจะพลาดท่าเสียที พระองค์จึงทรงวางร่างกายสังขารไว้ในกรรมฐาน เพื่อเป็นเครื่องเล่นเครื่องอยู่ของบุคคลทั่วไป จะได้รู้เท่าเอาทัน แม้แต่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ก็เล่นอยู่ในกสิณสิบ อสุภะสิบ พุทธานุสติสิบ พรหมวิหารสี่ อรูปฌานสี่ อาหาเรปฏิกูลสัญญา จตุธาตุววัตฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน มีธาตุสี่ขันธ์ห้า อายตนะภายในภายนอกเหล่านี้ เป็นเครื่องเล่นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ไปถือไป จะไปนั่งในชุมชนพุ่มไม้ โคนไม้ ถ้ำเหวภูเขาลำเนาป่า ก็นั่งภาวนาดูรูปกายให้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งาม ปฏิกูลน่าเกลียด แม้ว่ามันจะเจ็บปวดหลังเอวแข้งขา ก็ให้มันเจ็บปวดไป ไม่มีคนเกิด ไม่มีคนตาย ก็มีคนแก่ ไม่มีคนเจ็บ ธาตุแตกนามดับต่างหาก เพราะชื่อเสียงนั้น บิดามารดาก็ยังอยู่ พระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ พระอริยสาวกของท่านก็ยังอยู่ ไม่ได้สูญเสีย มรรคผลธรรมวิเศษก็ยังอยู่ ไม่สูญเสีย สูญเสียแต่จิตของคนไม่สะอาดเท่านั้น ถ้าเราค้นหาธรรมวิเศษ ก็มีอยู่ในใจของเราทุกคนเหมือนกัน ดอกบัวที่เกิดอยู่ในน้ำในโคลนตม เมื่อดอกเกิดขึ้นมานั้น เขาก็ต้องการที่ดอกโคลนตมกับน้ำมันก็อยู่ด้วยกัน พระพุทธองค์ให้เห็นอย่างนี้ คือให้เห็นรูปกายของตนเองมันเกิดมันดับ เช่น หนังเก่าหลุดไป หนังใหม่เกิดขึ้นมาแทนที่ ขนใหม่เกิดขึ้น ขนเก่าร่วงไป เป็นสันตติสืบต่อกันเสมอ หายใจเข้าหายใจออก เกิดดับอยู่อย่างนี้ ถ้าหายใจเข้าอย่างเดียว หายใจออกอย่างเดียว มันก็ดับอย่างเดียว ให้พิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจลักษณะ ลักษณะที่ร่างกายสังขารไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนมั่นคงถาวร มีเกิดขึ้นในเบื้องต้น ก็แปลไปเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาว สาวเฒ่าแก่ชราภาพ จนถึงตายในที่สุด พิจารณาให้เห็นเป็นทุกขลักษณะ คือลักษณะเป็นทุกข์ลำบากทนได้ยาก ทุกข์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ตลอดออกมาแล้วก็เริ่มทุกข์มาโดยลำดับ ทุกข์เพราะความเกิดแก่เจ็บตาย เป็นทุกข์ประจำตัวของเรา นอกจากนี้ ก็ทุกข์เพราะลูกตายเสีย เมียตายจาก พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจ ทุกข์เพราะไม่สมหวังสิ่งที่ต้องการ รวมแล้วทุกข์เพราะตกเป็นทาสของตัณหา พาให้อยาก ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักเบื่อ ไม่รู้จักพอ ตัณหามันพาให้เป็นทุกข์ ทุกข์จะเกิดก็เพราะตัณหา ความอยาก ทุกข์จะดับก็เพราะตัณหามันดับ พิจารณาอย่างนี้จึงจะเห็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์แล้ว ความสุขมันก็เกิดขึ้นเท่านั้นเอง